สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Total War Warhammer Multiplayer Battle นะครับ วันนี้ก็เป็นการสู้กันระหว่างเบโทเนียแล้วก็กินสกินนะ มาเริ่มกันด้วยการแนะนำ unit ทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับ ฝั่งเบโทเนียนำทัพมาโดย Fey Enchantress นะครับ ก็เป็นนักเวทสายพลังชีวิตเนาะมีจุดเด่นตรงที่ Fire of the Fey นะครับ เป็น buff เพิ่ม Melee Attack ให้กับทหารของตัวเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เป็น Mist of the Lady นะครับ ถ้าเฟโจมตีระยะประชิดนะครับ จะลดความแม่นยำของศัตรูแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะ มาดูฝั่งทหารม้าของเบโทเนียนะครับ ก็จะเป็น Knight of the Realm นะครับ ก็เป็นทหารม้าพื้นฐานเลยของเบโทเนีย Grail Knight นะครับ ก็จะอัพ stat ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี ability ลดความเหนื่อย แล้วก็ Damage Resistance อะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ พระเอกของการเล่นในครั้งนี้เลย Green Knight นะครับ ก็จะเป็นวิญญาณทหารม้านะครับ จาก stat แล้วเนี่ยคือเก่งเลย แต่ว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่าเลือดไม่ค่อยเยอะนะ แต่แพ้เวทมนต์นะครับ ต้องใช้กันให้ดีๆนะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็น Defender of the Ferdele นะครับ ก็เป็น Knight Errant ที่อัปเกรดมามีเกราะเงินแล้วก็ Frenzy นะครับ ส่วนพลฐานราบก็จะเป็น Man at Arm นะครับ มีหอก มีดาบ มีฟุสควาย มี Holy Warden นะครับ ตัวทำ damage เพิ่มขึ้นมาอีก มีธนูนิดหน่อย แล้วก็มี buff จาก Grail Reliquary นะครับ โอเค เราไปดูของฝั่ง Green Skin กันบ้าง Green Skin นะครับนำทัพมาโดยวอร์แซกนะ เป็นนักเวทของฝั่ง Green Skin นะครับ มากับเวทมนต์ support นะครับ buff แล้วก็ทำ damage นิดหน่อยนะ ก็มี Night Goblin Shaman นะครับ มาช่วยเพิ่มเวทมนต์แล้วก็เอาเวท Magic Missile มาด้วย ตรงนี้นะครับ Doom Diver Catapult ก็เป็นเครื่องยิงกอบบินนะทำความเสียหายได้ดีเลยทีเดียว เราถอยกันมาสักนิดนึงนะครับ มาดูองค์รวม ก็จะเป็นกอบบินนะครับ ด้านหน้า แล้วก็มี Black Orc นะครับ ตัวทำ damage แล้วก็มีธนูนิดหน่อย มี Nasty Stalker คอยป้องกันอยู่ด้านหลังนะครับ มีทหาร ม้า เป็นแบ่งเป็น3กองนะครับ มี Spider Rider นะ แล้วก็ Orc Boy Big Un นะครับ ทั้งสองฝั่ง ตรงกลางมี Night Goblin Squig Hopper นะครับ ก็เป็น ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะครับ มันไม่ใช่ทหารม้า มันเป็นตัวเนี้ยครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่า ใช้งานได้ดีนะครับ เมื่อสู้กับ unit ระยะประชิดนะ unit ทหารราบนะครับ โอเค มา เริ่มรบกันได้นะครับ อ่ะลืมไปมีตรงนู้นด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง เป็น Moon Howler นะครับ ก็เป็น กอบบินขี่หมาป่า ซ่อนไว้ตรงนั้นอยู่กองหนึ่งนะครับ Doom Diver Catapult ก็ยิงไปที่ฐานม้าของเบโตเนียนะครับ ตรง Defender ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะครับ โอเค ก่อนจะเข้าสู้รบกันยังไงก็ขอฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ Total War เนี่ยออกมาอย่างเรื่อยๆนะ ฝากติดตามกันไว้ด้วย โอเคครับ เหมือนว่า Night Goblin Squig Hopper เคลื่อนทัพเข้าไปก่อนแล้วนะครับ เห็นช่องว่าง ในกระบวนทัพของบิโทเนียนะครับ ก็ชาร์จไปก่อนเลย ชาร์จแล้วถอยเลยนะครับ แต่ก็โดนยิงโต้กลับมาบ้างจากทางบิโทเนียนะครับ เจ็บเหมือนกันนะ โอเค ทางคาตาพอก็ยิงไปที่ฐานม้าอยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะครับ ฐานม้าเบโทเนียจะอ้อมหลังนะครับอ๋อไม่ กลับไปก่อนนะครับ ส่วน Spider Rider ก็วิ่งตามไปนะครับ ตรงนี้ ตรงกลางนะครับ ก็ชนกันแล้วนะครับ Black Orc ตรงนี้นะครับฐานม้าชนกันแล้ว ถ้าดูจากพลังแล้วเนี่ย ฐานม้าเบโทเนียน่าจะแพ้นะครับ มีวอลนะครับ เป็น buff จากทาง Green Skin buff ให้ทั้ง map เลยฝั่งตัวเองนะครับ ดู Green Knight นะครับ มาช่วย support ตรงนี้นะ ช่วยสู้ Black Orc นะครับ เหมือนมีการไล่เวทนะครับ แต่ไล่พลาดนะเนี่ย miscast นะครับ แล้วก็ระเบิดใส่หน้าตัวเองไป Green Knight นะครับ ทะลุกลับมาทะลุหลังออกมา จะเข้าโจมตี War Sack นะครับ ทาง Doom Diver Catapult ก็ ยิงไปนะครับ ช่วยยิงกองหลังยิงธนูแตกทัพไปแล้ว1ทัพนะครับ มี Awakening of the Wood จากทางเฟนะครับ สร้างความเสียหายใส่ Black Orc นะครับ ไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ก็ ดีอยู่นะครับ ตรงนี้ Nasty Stalker มาทำการบังให้ Warsack นะครับ จะได้ไม่โดน Green Knight ตีนะ Green Knight ก็พยายาม เข้ามาตีนะครับ มาดู ฝั่งปีกบ้างนะครับ ตรงนี้ฐานม้าของบิโทเนียแตกไปแล้ว ฐานม้าของทาง ฝั่ง Green Skin ก็ เข้ามาลุม Green Knight นะครับ บังไว้นะครับ ไม่ให้เข้ามาตี Warsack นะ ดูเหมือนมีการไล่เวทนะครับ โอ้โห ดอกเดียวนะครับ Green Knight Green Knight เกือบลงไปนอนกับพื้นนะครับเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวแล้ว ถ้าไม่มีการฮิวช่วยจากเฟเนี่ย ตายได้เลยนะครับเนี่ย มาแล้วนะครับ เหมือนว่าจะเป็นฮิวจากเฟนะใช่ไหม
Healing stream engaged.
รีโกนะครับฮิวเลือดไปแล้วนะครับ
You're ready to do some damage.
เหมือนจะพ้นจากขีดอันตรายแล้วนะครับ ทาง Grail Knight ก็เข้าชาร์จมาช่วยแผงหลังแล้วนะครับ ตรงนี้ตี Doom Diver กำลังใจจะแตกทับแล้วนะครับ ตรงนี้ Fey Enchantress ก็เข้ามาช่วย support Green Knight นะครับ รอดจากความตายมาได้
Heroes never die.
ด้านหลังก็พุสควายครับช่วยไว้ แต่ตรงกลางนี้ยังเหนียวแน่นนะครับ ฝั่ง Black Orc ยังยื้อไว้ได้นะครับ ตรงนี้ก็มี Black Orc อีกกองนะครับ ยังว่างงานอยู่นะ ทางปีกฝั่งนี้ Holy Warden นะครับ ก็สู้อยู่กับทหารหมูป่านะครับ โดนชาร์จมาเหมือนกันจาก Spider Rider นะ ตรงนี้เหมือนจะมีฮิลมาจากเฟนะครับ นักเวทของฝั่ง Green Skin ก็ หนีแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝั่งด้านหลังก็เคลียร์กันอยู่นะครับ Grail Knight ตี War Sack ไล่ War Sack ไปนะครับ ชาร์จมาช่วยจากทาง บอบอยบิ๊กอันนะครับ แต่ถ้าวัดกันจาก stat แล้วเนี่ย Grail Knight น่าจะชนะไปได้นะครับ ตรงนี้เฟย์ก็พยายามวิ่งไปช่วยอยู่นะครับ Holy Warden กับพลหอก ก็วิ่งไปช่วยนะครับ Black Orc ก็วิ่งไล่นะครับ แต่วิ่งช้านิดนึงนะ เกาะหนักนะครับ <laughs> วิ่งไม่ทัน แต่ว่ากระโดนชาร์จมาเหมือนกันตรงนี้ Grail Knight นะครับ เนื่องจากว่าไม่เหนื่อยนะครับ ไม่มีวันเหนื่อยก็วิ่งชาร์จเต็มที่เลย เรียบร้อยนะครับ บริโตเนียเป็นฝั่งชนะ เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการสักนิดนึงนะครับ นี่เนาะ ก็ หน่วย Grail Knight นะครับฆ่าได้ไปเยอะนะ แต่ไม่จำเป็นนะครับว่าฆ่าเยอะจะถือว่าเก่งหรือว่าอะไรนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ในสนามรบนะ บางทีเราก็ทำความเสียหายแต่ว่าไม่ได้ถึงกับฆ่า unit อะนะ โอเคครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไร สงสัยอะไรนะครับ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ